มีคนถามว่าเอาเงินไปใช้อะไรเอาไปทำอะไรอันแรกนะเมื่อกี้พูดไปรอบเดียวเพราะว่าเผื่อใครที่ยังไม่เข้ามาอันแรกอันดับที่หนึ่งคือ ไม่มี เกิดอะไรขึ้น
ไม่อะคือ
ไม่มีเรื่องของ อันแรกนะถ้าถามเรื่องของว่าเอาเงินไปใช้อะไรทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะคืออยากจะบอกว่าจำนวนเงินที่ทุกคนเห็นกันทุกคนได้ยินกันนะบางทีนานาเองไม่สามารถจะพูด exactly ชัดเจนได้ว่าวันนี้มันคือเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากๆนานาไม่ได้เล่นการพนันนานาไม่ได้เอาอะไรไปทำอะไรเสียหายนานา เริ่มมีปัญหามาจากจุดเล็กๆ
อุตส่าห์ว่าจะไม่คุยเรื่องนี้แล้วแต่เห็นมีคนถามไงทุกคน
นานาจะบอกถึงเรื่องของบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง ใดๆนะนานาจะบอกวันนี้นานาขอพื้นที่ให้ลูกๆได้ไปโรงเรียนนะ แล้วเขาได้ไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือ ทุกอย่างทุกการกระทำไม่ว่าจะเป็นรูปแบบอะไรยังไงก็ตามนานาไม่มีใครมีส่วนเกี่ยวข้องเลย จะเป็นตอเต่า หรือใครก็ตามเนี่ยไม่มีในส่วนเกี่ยวข้องเลยมันเป็นสิ่งที่นานาทำเองคนเดียวล้วนๆนานาทำเองทุกอย่างคนเดียวล้วนๆแล้วมันก็กลายเป็น วันนี้ที่มันมาเกิดขึ้นคิดเอง ทำเอง ทำคนเดียว พี่เวก็เพิ่งมารู้ไม่นานนี้เอง ใช่ค่ะ นอหนูคือนานาเอง
นี่เห็นไหมคนเข้าไปให้ของขวัญเขาให้ปาวานปาเวิร์นเขาเต็มไปหมดเห็นไหม ก็ไม่ทับถมเขาละกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขาต้องรับผิดชอบอ่ะ นะ เนี่ยไลฟ์ TikTok ทั้งน้ำตายอมรับความผิดทั้งหมดกำลังรวบรวมว่ายอดหนี้จริงๆเท่าไหร่ขอโทษเพื่อนสนิทนะที่โกหกไม่ยอมพูดความจริงโดยเฉพาะวุ้นเส้นที่ต้องมาเดือดร้อนแล้วก็พี่ดาด้าด้วยนะคะที่ออกมารับแทนเป็นเพราะตัวเองไม่กล้าพูดความจริงกับเพื่อนๆและสามีที่ไม่รู้เรื่องด้วยตัวเองคุมบัญชีทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวนะคะแล้วก็ไม่เคยแตะเบรกเรื่องการใช้เงินเลย ส่วนหนี้มาจากปัญหาที่หมุนเงินไม่ทันเพราะธุรกิจและการใช้จ่ายล้วนๆคือบางทีคนนะมันอยู่เข้าไปอยู่ในสังคมแบบแวดวงไฮโซแล้วมันถอนตัวยากนะนี่ดิฉันไม่ได้ว่า คนที่เขาเป็นข่าวนะแต่ดิฉันมองภาพแบบตามที่ดิฉันเข้าใจและการที่ดิฉันเห็นคือมันจะมีคนที่ พอเราไปอยู่ตรงจุดที่แบบ สังคมที่มันต้อง เข้าใจเปล่าคือเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมที่ จะใช้คำว่าอะไรวะ เราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมที่มันจะทำให้เราเหนื่อยอะ สังคมที่เขามีกันน่ะ สังคมในระดับบนน่ะคุณไปอยู่กับสังคมในระดับบนน่ะมันก็ นั่นแหละใช่มันจมไม่ลง มันจมไม่ลงรวยไม่จริงอ่ะถ้ารวยจริงมันไม่มีปัญหาหรอกไม่ได้อันนี้ไม่ได้ว่าเคสนี้นะแต่พูดว่าเนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้จริงๆ คือเราก็มีปัญหาเรื่องการหาเงินไงเราไม่ได้แบบมีเงินที่แบบจากการทำธุรกิจด้วยตัวเราเองที่มันจนแบบมันเหลือเฟือเข้าใจไหมถ้าเราเป็นนักธุรกิจไฮโซจริงๆที่เราแบบมีเงินหมุนเวียนเป็นเรามีลงทุนหุ้นหรืออะไรที่เรามีเงินเป็นหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็อยู่ได้แบบสบายๆตัวใช่ไหมอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่เขาเป็นไฮโซเป็นอะไรแต่ว่าคือถ้าลำพังตัวเราเองอ่ะ เราไม่ได้มีเงิน ขนาดนั้นอย่างเงี้ยมันก็จะเหนื่อยไงคือมันอยู่แล้วมันเป็นสังคมที่มันต้องใช้เงินน่ะคุณเข้าใจไหมการอยู่การใช้จ่ายการอะไรทุกอย่างมันหรูหราฟู่ฟ้าทั้งหมด ใช่มันก็ไปอยู่กับเขาแล้วมันก็แบบ ตกกระไดพลอยโจรไปแล้วว่ามันอยู่ตรงจุดนั้นน่ะคนมันเคยมีเคยอวดแล้วมันก็อยากให้คนอื่นมองเห็นว่าตัวเองมีอยู่ตลอดเวลามันไม่มีใครหรอกอันนี้พูดแบบด้วยความเข้าใจนะคะโลกธรรมอ่ะมันก็ไม่อยากให้ คนในกลุ่มที่เราเข้าไปอยู่ด้วยมองว่าสถานะเราตกต่ำลงอะไรลงเข้าใจเปล่า ตกต่ำลงอะไรลงเราก็พยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราแบบว่าเชิดหน้าชูตาอยู่ได้ในสังคมที่เราอยู่ อยากเป็นแบบเขาแบบเองอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ได้ดูกำลังไม่ได้ดูสถานะสุดท้ายมันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นแบบที่เขา ยอมรับก็คือมันก็แบบงูกินหาง มันก็คืองูกินหาง เราก็คือต้องแบบบางที หาเงินมาใช้หาเงินด้วยตัวเองไม่ทันเนี่ยมันก็ต้องไปหยิบยืมเขามาหยิบคนนี้ไปโปะคนนู้นหยิบคนนู้นไปโปะคนนี้เขาเรียกว่างูกินหาง และสุดท้ายแล้วก็จะลงเอยแบบนี้แหละสุดท้ายก็จะอีลุงตุงนางด้วยหนี้สินหนี้ล้นพ้นตัวก็คือ เป็นหนี้เป็นสิน แล้วยิ่งเอาไปกู้หนี้ยืมสินไปทำอะไรนะลักษณะที่มันเป็นการ จมอ่ะทุนมันจมอ่ะเข้าใจเปล่าเช่นยืมคนอื่นไปใช้จ่ายยืมคนอื่นไปแบบ กินหรูอยู่แพงอ่ะเข้าใจไหมอันนี้โคตรอันตรายเลยนะอย่ามีพฤติกรรมแบบนี้เด็ดขาดนะอันนี้ดิฉันไม่ได้ว่าใครนะแต่จะเตือนคนที่ฟังดิฉันอยู่ว่าคุณอย่ามีพฤติกรรมแบบ ยืมเงินคนอื่นไปแบบกินหรูอยู่แพงเด็ดขาดนะมึงบอกให้ อย่าเด็ดขาดนะ อย่าหยิบยืมไปลงทุน ไปอะไรที่มันจะมีเงินงอกเงยงอกงามโอเคมันยังพอมีทางที่แบบว่าจะแบบว่า หมุนเงินได้อะไรได้นะคะแต่มันก็ต้องดูประมาณตัวเองด้วยเหมือนกันถ้าทำธุรกิจลงทุนแล้วมันเจ๊งมันไปต่อไม่ได้ก็อย่าไปหยิบยืมคนอื่นมาจนแบบว่าบางคนก็แบบอยากจะประคองธุรกิจตัวเองก็ไม่รู้แหละขอแบบ ตัวเองเจ๊งแล้วจมแล้วก็ไม่ยอมเจ๊งไม่ยอมจมก็ไปยืมคนอื่นมาถมถมถมเข้าไปอีกนี้อย่างนี้มันก็หนักเหมือนกันแต่ที่หนักที่สุดเลยคือ ยืมเงินคนอื่นไปกินหรูอยู่แพงอ่ะอันนี้คุณต้องระวังนะ อันนี้เตือนไม่ได้ว่าใครนะแต่เตือนคนที่คุณดูไลฟ์อยู่นะต้องระวังอย่ามีพฤติกรรมแบบนี้เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะเป็นแบบงูกินหางแบบที่เป็นอย่างนี้แหละ ชักหน้าไม่ถึงหลังโบราณเขาบอกก็คือ คุณก็จะชักหน้าไม่ถึงหลัง เพราะเงินที่คุณยืมเข้าไปคุณเอาไปใช้หมดอ่ะ คุณไม่ได้เอาไปต่อยอดอะเข้าใจไหมคุณเอาไปกินเอาไปเที่ยวเอาไปช็อปเอาไปซื้อ แล้วมันยิ่งแบบมันได้มาง่ายๆมันก็จะรู้สึกแบบติดนิสัยแล้ว คุณก็จะติดนิสัยคุณก็จะเสียนิสัยเพราะมันไม่ใช่เงินคุณไง มันไม่ใช่เงินคุณไงมันเป็นเงินคนอื่นคุณก็รู้สึกว่าคุณมีช่องทางในการที่จะคุณมีช่องทางในการที่คุณจะ อะไรอะ หยิบเล็กขโมยน้อยได้อะจากที่มันเป็นเงินของคนอื่นที่ไม่ใช่เงินที่คุณตัวของคุณเองอะ คุณก็จะยิ่งเสียนิสัย และสุดท้ายมันก็จะพาคุณไปสู่อะไรแบบนี้แหละคือพาคุณไปสู่อะไรด้วยการที่คุณแบบ เริ่มคิดอะไรที่มันเป็นอกุศลแล้ว เริ่มจะมีความคิดอยากยักยอกเงินแล้ว จากที่ตอนแรกๆนะจากที่ตอนแรกๆอาจจะใช้เงินตัวเองหรือใช้เงินที่ได้จากกำไรจากการลงทุนของตัวเองก่อนแต่พอมันเริ่มแบบ ใช้เยอะขึ้นใช้มากขึ้นไอ้เงินลำพังเงินส่วนตัวของตัวเองมันไม่พอและลำพังไอ้เงินของ กำไร จากการทำธุรกิจของตัวเองไม่พอแล้วมันก็จะมีความโลภมันก็จะหาช่องทางในการอยากจะยักยอกอยากจะคดโกงเอาเงินของเพื่อน ร่วมลงทุนเพื่อนธุรกิจอะไรอย่างนี้เพื่อนสนิทอะไรใดๆในการที่จะไปเอาเงินของเขามาใช้ เพื่อประโยชน์ของตัวเองล้วนๆไม่ได้นะคะทุกคนนะ ระวังนะการยักยอกทรัพย์การอะไรมันเป็นคดีอาญาเด้อ ก็ต้องระวัง อันนี้เตือนนะไม่ได้ว่าใครเตือนพวกคุณนะว่าอย่าทำนะให้ดูเคสไว้มันมีหลายเคสที่เป็นแบบนี้ลักษณะที่มันเป็นงูกินหางก็คือใช้จ่ายเกินตัว เอาเงินมาใช้ก่อนหน้านี้ก็ มีดารามีเน็ตไอดอล คนหนึ่งอ่ะคุณก็รู้ว่าใครแหละ คุณก็รู้ว่าใคร คุณก็รู้ว่าใครคนหนึ่งที่ตอนนี้เขายังอยู่ในเรือนจำอยู่เนี่ยเขาก็มีลักษณะแบบนี้เลยก็คือลักษณะแบบนี้แหละ แบบงูกินหาง เอาเงินคนอื่นไปเที่ยว ต่างประเทศ ใช้แบบ ใช้จ่ายแบบซื้อบ้าน20 ล้านซื้อรถ ซื้อบ้านซื้ออะไร โดยที่การแบบเอาเงินคนอื่นมาก่อนอย่างเงี้ย ขายทองในราคาที่ถูกกว่าตลาดอย่างเงี้ย <laughs> มันจะไปได้ไงวะมันจะไปได้ยังไงแต่ถามว่าทำแบบนี้คนฉลาดทำได้ไหมเขาทำได้นะแต่คุณต้องเก่งจริงๆคุณทำได้ คุณทำได้คนที่เอาเงินคนอื่นมาหมุนแล้วเอาไปลงทุนแล้วดันลงทุนแล้วประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะเขาจะไปรอดเขาจะไปได้แต่โอกาสมันมีน้อยมากส่วนใหญ่มันจะไปไม่รอดพอไปไม่รอดแล้วก็จมเจ๊งต้องระวัง ไม่ได้เป็น life coach life coach ให้ใครอะไรใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนแต่ว่าเราก็เอากระแสจากที่มันเกิดขึ้นในสังคมนี่แหละมาเตือนสติตัวเราแล้วก็มา sharing ให้คนอื่นได้แง่คิดด้วยว่าเราจะมันมีคนที่เป็นตัวอย่างให้เราแล้วเขามาถ่ายทอดเป็นอุทาหรณ์ให้เราแล้ว ว่าเวลาที่ทำแบบนี้ เวลาที่ทำแบบนี้เวลาที่ ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไง มีคนมาเป็นแบบอย่างแล้ว ก็เราก็จะได้ไม่เดินซ้ำรอย หรือไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดของคนที่เขาได้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วว่าถ้าทำแบบนี้แล้วสุดท้ายมันจะลงเอยยังไงเราก็จะไม่เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น เห็นปะล่ะ เนี่ยเขาถึงบอกไงอย่าดูชีวิตคนเนี่ยอย่าดูแต่ภายนอกบางทีเราเสพ ไลฟ์สไตล์เสพ ชีวิตดาราก็ดี influ ก็ดีเน็ตไอดอลก็ดีเรามองภาพข้างนอกเรารู้สึกว่าอิจฉาเขาชีวิตเขาสวยหรูจังเขาดูรวยมากไฮโซมากเราไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลัง มันแลกมาด้วยอะไรอ่ะในการที่คนคนหนึ่งดันตัวเองขึ้นไปอยู่ตรงจุดที่มันไม่ควรพาตัวเองไปอ่ะ แล้วมันทำให้ตัวเองแบบขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่รอดอ่ะอันตรายที่สุดเลยขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่รอดไปอยู่ในสังคมชนชั้นสูงอ่ะ สังคมที่มันต้องอยู่ได้ด้วยเงินนะต้องมีเงินในการที่โชว์อวดโชว์กันมีหน้ามีตากันอยู่ในแวดวงสังคมอ่ะ นะ มันจะทำให้เราเดือดร้อนมันจะทำให้ตัวเราเดือดร้อนไงทั้งที่ชีวิตเราอะถ้าเราอยู่อย่างมีสติเราอยู่อย่างสบายสบายได้เลยนะเราบางคนอะรวยกว่าเราอีกนะแต่ถ้าเขาใช้ชีวิตดีๆอะเขาอยู่สบายได้ทั้งชาติเลยบางคนอะ เขาอยู่แบบถ้าเขารู้จักใช้ชีวิตนะเขามีเงินแบบกินใช้ได้สบายๆแต่เขาดันแบบว่า โอเวอร์ไงเขาโอเวอร์อะความทะเยอทะยานหรืออะไรก็สุดแล้วเดี๋ยวจะสรุปข่าวเขาให้อีกนะเนี่ยที่เขาอันเนี้ยทุกคนที่เขา ที่อันนี้ของท่านเปาเขาลงเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะที่เขาสรุปมา ที่เป็นข่าวนะจากที่เป็นข่าวแล้วเดี๋ยวเรา มาถอดบทเรียนกันว่ามันยังไงยังไงดิฉันไม่ได้รู้จักเขานะคนที่เขามีปัญหา แต่เวลาดิฉันพูดประเด็นดราม่าที่มันเกิดดิฉันจะให้บทเรียนในแง่ที่แบบมองภาพกว้างๆที่ไม่ได้ไปเจาะจงว่า เป็น <laughs> มีคนบอกว่าคันหูได้เลย คนไทยชอบอยู่แล้วคนไทยชอบไงดราม่าคนไทยก็สนใจไง มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะมันไม่แปลกหรอกที่คนดูเป็นแสน มองภาพรวมใช่ให้มองภาพรวมๆแล้วเราก็เอามาเตือนเราเราไม่ได้มุ่งไปตำหนิเขานะคนที่เขากำลังมีดราม่าอยู่เราไม่ไปซ้ำเติมเขาหรอกเพราะว่าคนเราเวลามีปัญหามันก็ทุกข์พอแล้ว นะ เราก็เข้าใจอยู่นะคะ แต่ดิฉันจะเป็นคนซีเรียสมากถ้ามันเป็นเคสที่แบบว่า คนที่ถูกหลอกลวงหรือถูกอะไรแบบเป็นชาวบ้านเป็นคนแบบคนเล็กคนน้อยอ่ะดิฉันแบบจะพูดแทนเยอะแต่ถ้าเคสแบบนี้เขาอยู่เป็นเพื่อนสนิทกันเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยเขามีวิธีการจัดการได้ค่ะแล้วเดี๋ยว คนที่เขาถูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีช่องทางทางกฎหมายในการที่เขาจะ เอาเงินเขาคืนน่ะพูดง่ายๆเนาะ เขาก็อยู่ใดๆกันอยู่นั่นแหละ มาถอดบทเรียนให้ฟัง แต่พอดีเวลาดิฉันเห็นเคสอะไรพวกนี้ดิฉันก็จะเอามาเตือนตัวเองด้วยนะแล้วดิฉันก็จะแบบรู้สึกแบบว่า เตือนตัวเองแล้วก็จะรู้สึกว่าดีละเราคิดถูกแล้วที่เราแบบว่า ไม่มักใหญ่ไฟสูงแล้วเราไม่ทะเยอทะยานน่ะ เราเลือกอยู่ในสังคมเราเลือกอยู่ในที่ที่เราแบบ ไม่ต้องแบบเอาเงินไปจ่ายเอาเงินไปซื้อเพื่อที่จะได้อยู่อ่ะ รู้สึกว่าสบายใจมากเลย แล้วทำอะไรก็ไม่ต้องไปเกินตัว ไม่ต้องไปเกินตัวไม่ต้องไปอยากรวยทางลัด อย่าอยากรวยทางลัดทำอะไรก็ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ทำอะไรก็ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องไปหุ้นไม่ต้องไปอะไรกับใคร ไม่ลงทุนกับใครทำเองทำคนเดียวถ้ามันล้มก็เรียนรู้เองเจ็บเองคนเดียวไม่ต้องไปยืมมือใครมาเจ็บด้วย ดิฉันก็ จะรู้สึกแบบนี้ แล้วชีวิตที่ เรารับผิดชอบตัวเองเราจะประคับประคองตัวเองได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไป ร่วมหุ้นไปอะไรทำธุรกิจอะไรกับคนอื่นนะโอ้โหเราแบกรับความเสี่ยงหลายด้านเลย คนอยู่กับเงินเยอะๆมันโลภนะมันโลภ เงินไม่เข้าใครออกใครหรอกคนอยู่กับเงินน่ะมันโลภ มันโลภแล้วยิ่งมันอยู่ในจุดในสังคมที่มันต้องอวดต้องโชว์กันน่ะโอ้โหมันยิ่งอันตรายที่สุดเลย มันยิ่งอันตรายที่สุดเลย มันจมไม่ลงอ่ะมันจมไม่ลงมันจมไม่ได้ มันจมไม่ได้มันจมไม่ลง คนมันเคยมีมันเคยอะไรแล้วเนี่ย มันจมยาก มันไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองแบบล้มเหลวไม่อยากเป็นแกะดำในฝูงไง ไม่อยากเป็นแกะดำ